กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อเนาะกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง มามื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวแววตาอยู่ช่วงบรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยแดดแดดเนาะ แดดแฮงพี่น้องเอ้ยแบบอยู่นี่อยู่ห่มสมสาพี่น้องก็เลยบ่แดดแฮงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กามามื้อนี้อัดคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องเมื่อมีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีข่าวดีอีกแล้วที่สิมา บอกเนาะอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยคือข่าวดีหยังเนาะสาวแววว่าซั่นเนาะ ก็คือ ทาง สาวแววเคยอัดคลิปลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า ในสารเคลื่อนครัวเนาะทางพ่ออยู่อเมริกาพ่อฮักเพิ่นได้ช่วยเหลือเนาะ กะมื้อนี้กะเพิ่นได้ช่วยเหลือทางโต๊ะหินพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ช่วยเหลือทางโต๊ะ เนาะทางโต๊ะไว้นั่งหลิ้นพี่น้องหลายๆคนอาจสิฮู้สิเห็นเนาะ โต๊ะนั่งหลิ้นอันที่FC เพิ่นได้ช่วยเหลือคน อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิได้เห็นในช่อง YouTube เพิ่นหลายๆช่องเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เป็น ของสาวแววพี่น้องเอ้ย ได้โต๊ะหินเนาะงามๆจาก พ่อทางอเมริกาเพิ่นได้ช่วยเหลือได้ซื้อให้เนาะสาวแววก็เลยไปสั่งเพิ่นเพิ่นก็มาส่งให้แล้วพี่น้องเอ้ยสาวแววได้2ชุดเพิ่นได้พี่น้อง ได้2ชุดเนาะแต่เพิ่นยังมาส่งอีกชุดหนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้เนาะเฮาก็มี ข่าวทาง อุปกรณ์หรือว่าการก่อสร้างเรือนครัวเฮาเพิ่นก็มาส่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาส่งเป็น ดินบล็อกแล้วก็ปูนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เหล็กแต่ยังบ่ทันได้มาส่งหมดพี่น้องเอ้ยจังใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าน้อยหรือหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้อยู่บ้านเนาะบ่มีคลิป ลงก็เลย อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็จะพาเปิดพาเบื่อสาวแววเด้อพี่น้อง แล้วซั่นเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าโต๊ะสาวแววเลือกเป็นโต๊ะจังใดแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ดินนาที่สิมาสร้าง กับปูนน่ะเบิดจักสอบเนาะพี่น้องเนาะแต่จักสิพอหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ แต่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องหมานำพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นน่ะใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องเก่งเก่งพี่น้องเบิดคืนห้องก็ได้ <laughs> หน่อยเนาะพี่น้องจังได๋ก็สิไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง บรรยากาศเนาะพี่น้องแดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยหากระแดดบาง ตอน 11 โมงเนาะตอนแรกก็แต่เช้าๆก็โอ้ยพี่น้อง มืดครึ้มฝนตกเนาะฝนตก 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก 2-3 มื้อบ่แดดเลยหากระแดดมื้อนี้ เสียงอยู่เงียอยู่เงียพี่น้องเอ้ยก็มี ทั้งน้องๆนักเรียนเฮาเพิ่นได้ลงมาโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเปิดโรงเรียนใหม่แล้วพี่น้องหากก็เปิดได้มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียงแซวแซวอยู่นี่ก็เป็นดินบล็อกดินจี้เนาะพี่น้อง ดินบล็อกเนาะก็ได้สั่งมาประมาณอยู่500ก้อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่งให้แล้วเนาะยังเหลือแต่เหล็กพี่น้องเอ้ยกับ เด็กน้อยยังมาส่งบ่เบิดปูนเพิ่นก็ส่งให้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลยพี่น้องนี่ก็เป็นโต๊ะที่สาวแววเว้าเนาะ ตอนนี้ก็เอาขึ้นไปเฮือนอันนึงพี่น้องเอ้ยก็เลยมีแต่สามบ่อนนั่งเนาะ ลายงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะ งามอีหลีพี่น้อง ตรงปกทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็น สั่งมาจากหมู่สาวแววเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้สร้างครอบครัวไปแล้วหมู่สาวแวว แต่คราวสมัยเฮียนนำกันเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้สร้างครอบครัวเพิ่นก็ได้เฮ็ดโต๊ะขายเนาะพี่น้อง โต๊ะเพิ่นนี่ก็งามตรงปกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้เพิ่นยังสิมาส่งให้อีกอยู่ชุดหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันได้มาฮอดเนาะ พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นว่าทางนี้ก็เป็นปูนเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้โปกคักเลย ปูนนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสั่งมาจากสอบสาวแววก็ยังไม่ถาม พ่อเพิ่นเบิ่งเนาะ เป็นปูนเขียวปูนแดงมีพี่น้องเอ้ย มีปูนนำ นี่ก็บอนหมาน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย บอนหมาน้อยเฮา เอามาใส่แก๊สเลยพี่น้องเนี่ยฝนตกห้ามเพิ่นเนาะ พากันนอนสะระแงงอยู่ พากันนอนสะระงูสะระแงงอยู่ หาตัวพี่น้องเอ้ย สีดำนี่สองตัวแล้วก็มุมดำสองตัวเนาะแล้วก็มุมนี่แดงกว่าหมู่พี่น้อง พากันนอนห้องเบิดคืนเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยอยากกินนมบ่หรือจังใด เพื่อหมาน้อยตั้งมันห้องในนี่บ่เนาะ พากันรอลิ้นรอค้างคักกะลิว่าตัว จันดึกดึกดักดัก <laughs> เพิ่นหิวนมพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็จักไปทางใด ห้องอยากกินนมอยู่ลูกก็ได้ พากันห้องกันไห้อยู่เนาะ เป็นสิได้คนเฮากันเนาะพี่น้อง โอ้โห ต่อลิ้นคักเทเด้บ่ เราลิ้นคักเทเด้อยากกินนมได้นี่ นี่พี่น้องยังบ่มื่นตาจักมือใดเพิ่นสิมื่นตา หาวนอน หาวนอนหาวนอนหาวนอนอันนี้ ถ้าก็นอนเบิดมื้อเบิดเว้น แม่เพิ่นก็จักไปใส่บ่เอานมให้ลูกกินพี่น้อง จักสิใหญ่ฮอดไสแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเลี้ยงมาบ่เคย ใหญ่ปานใดก็เสียเนาะ เสียชีวิต ตัวนี้งามอีหลีพี่น้อง ตัวนี้คักอีหลี โอ้ยมีน้อย มีน้อยเอ้ย มีน้อยเอ้ย มีแต่ตัวเทิกพี่น้องเอ้ยตัวเทิกสามตัวเนาะตัวเมตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวผู้สามเมหนึ่ง เลี้ยงมาก็พอได้ แต่แพงพี่น้องเอ้ยใหญ่มาจักหน่อยผัด เสียชีวิตเนาะ เลี้ยงมาจักหน่อยผัด พอได้แยงแต่ยามนี่แหละยามเพิ่นยังน้อย เนี่ยแห้งพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำกา สิบ่เหี่ยวเบิดบ่เนาะ เขาแห้งบ่งามอยู่ เฮาก็ได้สร้างงานหนทางใหม่แล้วพี่น้องสร้างบอนเขาเฮือนใหม่แล้วเนาะ สร้างบอนเขาบ้านใหม่เฮาก็ได้ อันนี้ออกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหัวเฮ็ดทางเข้าออกใหม่เนาะ เพิ่นก็ได้ตัดต้นมะฮุ่งออกพี่น้องเอ้ยต้นนี้เนาะ ตัดออกต้นหนึงพี่น้อง นี่ก็มานี่ก็พอดีรวมกับทางเขาบ้านโคกใหญ่เนาะ นี่ก็เป็นหนทางของเขาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นทางไปวัดเนาะ เด็กน้อยนักเรียนแซวแซวอยู่ ขายเครื่องให้เพิ่นเด้เนาะ โอ้ มันแดดหลายพี่น้องเอ้ยต้นมะฮุ่งเขาเหลือแต่3ต้นมานี่ เหลือแต่3ต้น3กก เฮ็ดหนทางก็พอดีลมรถไถ เข้าพี่น้อง เพราะว่าใดๆเฮาก็สิได้มาสร้างอยู่นี่อยู่แล้วเนาะประตูเฮาประตูทางเข้า ต้นหมังมี่ก็ยังบ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> ค่ะว่า อันสิยับออกไปผัดต้นมะม่วงเฮาก็มันงำกับหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ย ถ้าสิยับออกไปข้างนี้อีกเนาะ ยับเสานี่ก็บังกับต้นมะม่วงอีกพี่น้อง หากระดินเขาแล้วก็สร้างๆเพิ่นยังบ่ทันได้มาเทพื้นให้ ยังบ่ทันได้มาเทพื้นเฮือนให้เนาะพี่น้องจักมื้อใดแหละ เพราะว่าฝนหากระเซ้าตกหากระแดดมื้อนี้ ในเฮือนสาวยานี่ก็บ่มีหยังพี่น้องบัดนี้เหลือแต่หมากอันนี้ หมากน้อยหน้าเนาะพี่น้องเนาะหมากเขียบบ้านเฮา เป็นดกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สร้างแต่เพิ่นเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย สร้างแต่เพิ่น ดำนั่นนี่ มันแมงเนาะพี่น้อง หลายหลาย เป็นลายพันแมงลายก็บ่ได้กินคือเก่า คนแดดเด้เนาะพี่น้องผู้แค่เฮาก็ลายเลยก็สิ ไปหาปิดมาลวกแจ่วพี่น้องเอ้ย โอเคเฮาก็เป็นลายเลย ได้ก็ถ้าส่งคลิปตอนหมู่สาวเวลเอา โต๊ะหินมาให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะสิหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาฝากอีก พอเพิ่นเอามาปลูกพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นเอามาปลูก จักสิได้หรือบ่ มาปลูกคืนอีกเพิ่นว่า ตัดออกไปได้กับมะฮุ่งเขาก็หากระเป็นพี่น้องเอ้ย ดกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย หากระเป็นเด้ ยังเหลือ3ต้นพี่น้อง ยังบ่หลายเนาะพี่น้อง ดินเฮาก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยปูนเฮาก็ได้แล้วเนาะ เด็กเฮาก็เพิ่นก็สิมาส่งแล้วยังบ่ทันได้ฮอด เพิ่นไปเอามาอีกเนาะแล้วก็โต๊ะหินงามๆพี่น้องเอ้ยได้วันนี้ ทีนี้ก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นอยู่อเมริกาหลายๆเด้อที่เพิ่นช่วย เหลือทั้งครอบครัวสาวแววเนาะพี่น้องเนาะ ให้มีเฮือนครัวเฮือนไผทำอยู่ทำกินพี่น้องเอ้ยให้มีโต๊ะงามๆไว้นั่งกินข้าวไว้นั่งหลิ้นเนาะทั้งเฮือนสาวแววนี่บ่มี บ่อนนั่งหลิ้นนั่งหัวพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อนนี้ก็มีอยู่เล็กน้อยเนาะพี่น้อง มีอยู่เล็กน้อยเลยถ้าว่าแดดเข้ามายามเช้าๆเนาะพี่น้องแดดส่อง แต่ข้างทางทิศเหนือทางตะเวนออกมันประสบกับทางตะเวนตกเนาะทางหน้าเฮือนสาวเวียวนี่มันเลยแดดมันเลยพี่น้องเอ้ยแดดเข้าไปฮอดในเฮือนถ้าเปิดประตูเนาะ ก็เลยบ่มีบ่อนนั่งลิ้นบ่อนนั่งหยังพี่น้องเตียงต่างสาวแววก็บ่มีเนาะ ก็เลยพอเพิ่นเห็นจังซั่นเพิ่นก็รีตนเพิ่นก็เลย ให้สาวแววซื้อโต๊ะเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้จำนวนหนึ่งซื้อโต๊ะหินงามๆมานั่งลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาว่า สิ ถ่าหมู่มาและถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเฮาอดบ่ไหวเฮาหิวข้าวพี่น้องเอ้ยหมู่ยังบ่มาอยู่จังซั่นเราก็สิลองมากินกระป๋องปลา เปๆที่เราเห็นมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกพี่น้องเอ้ยแซ่บหรือบ่แซ่บก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกสาวแววก็เลยแบบบ่มีแนวกินเนาะ ก็เลยแบบ กินข้าวกับปองปลานี่แหละว่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวกับปองปลาพี่น้องที่เพิ่นฝากมาให้เนาะบ่เคยกินปองปลาแบบ เปๆสิจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็ครั้งแรกสาวแววเนาะสิมาลองซิมเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บหรือบ่ มันคืออันกระป๋องยาวอยู่บ่เนาะหรือจังใด บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย หาก็ฮู้ว่าปองปลามีแบบนี้อีกเนาะ เคยกินแต่ปองปลาสามแม่ครัวเพิ่นเนาะพี่น้องกับปองปลาโรซ่า ปองปลาไปสิบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย งามแท้เนาะ อู้พี่น้อง คือหอมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย สิลองเอาออกเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องมันเป็นตอนน้อยๆพี่น้องเอ้ยปองปลารุ่นนี้เนาะ ซิมละ แซ่บๆพี่น้อง คือเค็มๆเนาะพี่น้อง เค็มๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ทอดให้ผัดก่อนบ่นี่ลืมอ่านเบิ่ง รสชาติพี่น้องเนาะอันนี้ เพิ่นผัดแล้วหรือว่าเพิ่นให้สาวแววไปผัดอีกเนาะอันนี้ บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย คือว่ามันสุกเลยเนาะพี่น้องบ่ผัดอีกก็ได้ติเนาะ หรือว่าต้องไปผัดอีกพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเนาะขอเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก่อนเพิ่นกินจังใดพี่น้องเอ้ยบ้านนอกกินบ่เป็นพี่น้อง <laughs> บ่จักความกินเนาะ จังใดก็เดี๋ยวสิเข้าไปอ่านเบิ่งใน YouTube เพิ่นเนาะพี่น้องวิธีกิน ต้องไปพัดไผ่ใส่ไผ่ก่อนบ่พี่น้องหรือว่ากินเลยอันนี้ เดี๋ยวเบิ่งเนื้อเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำมันน้ำใสๆนะพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย คือว่าสุกเบิดเลยเนาะ กินได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่พัดบ่หยังดอก ใส่ถ้วยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรากินบ่เบิดคนเดียวเรา แต่แซ่บไปดีพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับปลากระป๋องเด้อพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องข้าวเหนียว กินข้าวกับปลากระป๋องมื้อนี้ข้าวเที่ยงเฮา บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินปลากระป๋องแนวนี้จักเทื่อเนาะครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย ขอยังไงพี่น้อง ถ้ามีผักกินกับให้แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอยำเที่ยง ตอนนี้เป็นเวลา12โมงพี่น้อง ทางพี่น้อง FC เพิ่นกินเบิดแล้วบ่ข้าวเที่ยงมื้อนี้ ก็แซ่บคนละแบบเลยพี่น้องเนาะระหว่าง ปลากระป๋องมันมีหลายรสชาติเนาะ มันมีหลายรุ่นหลายแบบพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายสาวแววเคยกินแต่ ตาสามแม่ครัวเนาะปลากระป๋องรสชาติพี่น้องเอ้ย นี่ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย มันรู้สึกแบบบางอันก็ มีแบบคือคู่ปลาเปรี้ยวหวานหรือว่าปลาราดพริกน้ำแต่ยังบ่ทันได้แกะกินพี่น้อง อันนี้แบบว่าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะว่ะก็เลยมาแกะเบิ่งพี่น้องเอ้ย เผ็ดเนาะพี่น้องพอดีนัวเขากับข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย เขากับปลากระป๋อง มันให้แบบรสชาติแบบ คือหยังบอกบ่ออกเพื่อ ให้คือ ห้อง น้ำจิ้ม ปิ้งจีนนะพี่น้องเนาะหึ่นๆนะพี่น้อง มันคือน้ำจิ้มปิ้งจีนนะ อันที่ว่าเขาห้องพังไทยเป็นห้องยังบ่ฮู้ ที่ว่าเขาเสียบใส่ไม้นะพี่น้องนะเขาแบบคือคนจีนเพิ่นกินนะ แล้วเพิ่นก็น้ำจิ้มห้วนๆน้ำจิ้มราดที่มันเป็นหึ่นๆนะพี่น้องเผ็ดๆหึ่นๆแสบๆลิ้นนะ เขาเป็นจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่นแหละ มันสิเป็นแบบของสไตล์แบบคนจีนกินเนาะพี่น้อง คันสิว่าบ่ผิดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่หลายเฮากับเพชรพี่น้อง <laughs> กินคำน้อยๆเอาแล้วมันเผ็ดพี่น้อง นี่เป็นกระเพาะเองเสียบท้องเนาะ นี่คำใหญ่หลายไปเสียบท้อง ใช้ข้าวคำใหญ่ๆ ก็เรียกว่า คือ ถ่ายคลิปหมู่ตอนเพิ่นเอาโต๊ะมาส่งเนาะพี่น้อง แต่ก็ พาหมู่มาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย แต่รอบ่ได้หิวข้าว หมู่ว่าเพิ่นสิจะมาหรือบ่มื้อนี้ เรื่องแบบทางเพิ่นฝนตกบ่หรือหยังเนี่ยเพิ่นจะเพิ่นมายากเนาะพี่น้อง ผมพูดว่ายามใดเพิ่นสิฮอดแล้วค่ะเพิ่นมากันแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเลยกับลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะ จำเลยพี่น้องเลย แซ่บพี่น้องทำข้าวยังไง มีข้าวเขาพี่น้อง กินรับชื่นแน่นะพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลย ทำยังไงพี่น้องเอ้ยเผ็ด ให้มาทั่วกินกับก็คือคัก โอ้พี่น้องเอ้ยแขนเข่าวันนี้ กินคำใหญ่โพด กินกับแบกลง คำใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย <laughs> กินแค่น้องเข่า คนมันหิวเข่าพี่น้องเอ้ย กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง โอ้เผ็ดเผ็ด กินง่ายอยู่ง่ายกินข้าวปลากระป๋อง เผ็ดข้าวยังไงก็อิ่มเลยนะพี่น้อง ก็จะกินตำมะฮุ่งแบบนี้ แต่ว่าบ่มีหมูกินกินบ่แซ่บ ตำมะฮุ่งก็ได้ เอ้าคือบ่ออกบ่ลงเนาะนี่ ใช้อาหารละลายคำเขาน้อยๆ <laughs> แต่ก่อนพี่น้องไม่เคยเป็นเนาะแต่เขายังน้อยพี่น้องเอ้ย เมป้อนเขานี่เนาะแต่ยังน้อยเมป้อนเขาเลยพี่น้อง เมป้อนเขาใส่เขาคำใหญ่ๆอาหารน้อยๆนี่บ่กินพี่น้องเอ้ย เอามากะบี้ออกเนาะเอาแต่อาหารกับคำเขาน้อยๆพี่น้อง เอาแต่อาหารตอนใหญ่ๆกับซีนแห้งเลยพี่น้อง ชิ้นแดดเดียวเลยพี่น้องเนื้อแดดเดียวค่ะนะ ผู้สาวยังคือกินข้าวคำใหญ่แท้บ่เนาะโอ้ยพี่น้อง คำใหญ่ไปสิตลอดแหละ บางคนก็บ่มักอ่ะผู้สาวกินข้าวคำใหญ่ คำใหญ่ๆจะอิ่มไวๆนะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเครื่องของแห้งแบบนี้ กินแบบว่าแบบกินน้ำ เครื่องของพี่น้องเลย แต่คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องไปกินน้ำก่อน แค่นเข่าแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มเลยเนาะกินข้าวคำใหญ่ จังใดคลิปนี้สาวเวียจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยติดตามดำเนินการสร้างเฮือนครัวสาวเวียต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ จังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งพ่ออยู่อเมริกาเพิ่นที่ช่วยสนับสนุนสาวแวว ช่วยให้สาวแววได้เฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ช่วยซื้อโต๊ะงามๆที่สาวแววนั่งอยู่พี่น้องเอ้ยซื้อปูนซื้อดินบล็อกซื้อหยังเนาะพี่น้องต่างๆอุปกรณ์ในการสร้างเฮือนครัวเนาะ ช่วยหลายๆเรื่องพี่น้องเอ้ยต้องขอบบุญขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆเด้อถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้สุขภาพเข้มแข็งไปทางไหนมาทางไหนขอให้เพิ่นไปรอดปลอดภัยให้ร่ำให้รวยพี่น้องให้เพิ่นทายมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสาธุพี่น้อง แล้วก็ขอบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้อง FC ทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปสาวแววเนาะเบิ่งโฆษณาให้ เพื่อให้สาวแววมีรายได้เข้าครอบครัวจังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี